สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ TheLastStand โอ้เดี๋ยว TheLastStand ภาคที่1นะครับเอามัน new game กันดีกว่า เอาละ ครับผมการยืนยันครั้งสุดท้ายนะครับผมนะ คือโอเคนะผมในวันนี้นะผมจะเพิ่งจะสร้างกำแพงเสร็จนะครับ แล้วเสียงมันจะเสียงอะไรวะเนี่ย ครับผมโอเคอาจารย์จะหวังว่ามันน่านะครับผมจะสามารถ ที่จะช่วยต้านพวกเขาไว้นะผมนะในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะหวังว่านะครับผมก็ตอนเช้านะผมในช่วงเช้า ฉันควรนะครับผมที่จะหาผู้มีชีวิตรอดนะผมนะผู้ช่วยชีวิตนะครับผมแล้วก็บางอย่างบางสิ่งที่ดีกว่านะผมที่จะปกป้องตัวเองนะครับผม ก็ แต่เราต้อง ผ่านคืนนี้ไปได้ก่อนนะครับผม อันนี้ก็เป็น control นะผมนะ WASD นะจับด้วยผม reload ตัว เฟสเปลี่ยน SC option ก็ โอเคครับผมตายยิง โอ้ my god โอ้ สวัสดีครับก่อน ก่อน อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้ ไปเข้าใกล้ยิงก่อนเลย ลงครับลงไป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  ไป เอาให้ตายเอาให้ตาย เอาให้ตาย nice 5% ต่อชั่วโมงนะฮะ ใส่ไป2หาอาวุธ ว่าหา survivor ก่อน ครับเหมือนว่าถ้าเราใส่ เวลาให้กับการหาอาวุธนะไอ้หลอดนี้นะเพิ่มไปเป็นพ่นไม้บูม เราจะหาอาวุธเจอนะผมเมื่อไอ้หลอดนี้เต็มครับ หลอดมันปีแค่เนี้ยนะ อาจจะใส่ไปแค่สัก เท่านี้ก่อนครับผมต้องการหาเอาผู้มีชีวิตรอดมาช่วยเราก่อนนะครับ เจอ2เลย nice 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 นี่ก็ซ่อมขึ้นมาแล้ว 10% นะครับ ก็ไม่มีปืนอะไรครับก็ใช้ปืนเดิมไปก่อนสวัสดีครับ เอาเลยเอาเลยเอาเลยสวย เดี๋ยว แอฟโรโอ้แอฟโร โอ้พี่อ้วนพี่อ้วน อาม่าเอ้ย ตาย เอาหน่อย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  ตบไว้ตบไว้ตบไว้ โอ้30 แต่เหมือนว่าถ้ามีคนเยอะนะครับ ก็จะซ่อมได้ไวขึ้น สัก8แล้วกัน หาผู้รอดชีวิตต่อก่อน อาวุธร้อยเต็มหลอดก่อนดีกว่านะ แล้วต้องใส่เวลาเข้าไปกับการหาอาวุธด้วยอ่ะ สวยปืนโคตรแรงครับคนด้านบนครับ โอ้บาทหลวงครับ เดี๋ยวผม ไป ด้านบนน่าจะยังไหวนะฮะมี2คน โอ้ย อาวุธมาเลยหลอดเต็มสักขนาดนี้ใส่ไป1ตัวชีวิตอีก6ได้รีวอลเวอร์กับพวกชีวิตเพิ่ม1คนนะฮะโอเคจัดไป accept ไปเลย ฮะนี่ปืนใหม่ ปอบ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 เฮ้ย ปอบปอบปอบ ไม่ พี่อ้วนพี่อ้วนเอ้ย พ่อหนุ่ม โอ้โห ยิ้มปากแฉ่งมาเลย เดี๋ยว ไป Come on พี่อ้วนไป F4 F4 เอาได้ โอเคซ่อมหนึ่ง ถือว่าเต็มแล้ว อาวุธเพิ่ม5ก็ชีวิต6น่ามาประมาณนี้ UMP จากอย่างก็เจอบัวชีวิตอีกหนึ่งสวยงาม เอาตรงนี้ออกใส่ UMP ได้ปืน automatic มาใช้แล้ว ไป ไป ไหน ไป ปล่อยไหมด้านล่าง ไป อย่าให้มันทะลวงเข้ามาได้ ไป ตาย โดนน้อยโดนน้อยอยู่โดนน้อยอยู่ ทำได้ดีนี่ทุกคนเอาละซ่อมหนึ่ง ไม่ต้องซ่อมก็ได้นะ แข่งห้า ว่าชีวิต อย่างละ6ไปเลย นะครับ เจอโซเวลถือว่าเต็มแล้วเหรอ เต็มแล้วหรือเปล่า ไม่รู้มันขึ้น achievement ขึ้นมา อุ้ยมือ sniper ว้าว nice ไป biker biker นี่ เฮ้ย อย่าตีอย่าตีไม่ดีครับไม่ดี สวย nice หัวรัวๆครับ เต็ม มาอาวุธ11ได้ shotgun nice ลองดูแล้วกัน แล้ว UMP เป็นปืนหลักของเราแล้วกันนะฮะค่อนข้างที่จะหวังพึ่งได้ ปุ้มปุ้ม ปุ้มเดี๋ยวก่อน ปุ้มปุ้ม ไหนแรงอยู่แรงอยู่ครับเฮ้ย ไอ reload ช้าเดี๋ยว reload ช้า reload ช้า คือ สวย sniper ไอ้พวกตัวใหญ่ๆเนี่ยต้องโดน ไอ สวยงามมาก ซ่อม barricade หนึ่ง เดี๋ยว คนเยอะซ่อมได้ไวครับ เจนซอนะฮะโอเค barricade กลับมาเต็ม ลองดูสิเป็นยังไง เป็นก่อนแต่ต้องรอให้พี่แกเข้ามาใกล้นะฮะ เดี๋ยวพวกตัววิ่งก่อนแล้วกันเดี๋ยวได้ลองใช้ดูนะฮะ เป็นจังใดอุ้ยแรงนะอุ้ยแรง แต่มันต้องระยะใกล้ครับ เอามาครับมาม่า คือ ตาย เอาใกล้มานี่ผมต้องยึดต้องเอาเลือดขึ้นมาเลย มาครับ11ครับ ตอบช็อตกัน ต้องแฝกนะฮะ ต้องแฝกแบบ ตัดครึ่งอ่ะ โอ้ โหเสียงไหนแน่นมาก โอ้โหแรง ยิงไวด้วยครับไม่ต้องชัก โอ้โห โอเคครับผมชอบปืนนี้ <laughs> ป้าบป้าบ ปืบ ปืบดอกเดียวรู้เรื่องอ่ะ What เอาบักอีกแล้ว ต้อมหนึ่งอาวุธ เจ็ด Hunting Rifle มาครับ ต้องแฝงมันติดใจอ่ะเอาเดี๋ยวเอาไว้กับตัวนี่เลย ตัวนี้ damage ไม่ต้องพูดถึง โออาม่า ไม่ไหวครับไม่ไหว แต่หัวดอกเดียวแตกนะ มีโอกาสทะลุไปโดน ตัวด้านหลังด้วย นี่ ไม่ต้องลุกครับยิงแบบ หัวหัวเลยไม่ต้องให้มันลุกขึ้นมาอีกครับผม มาปุ๊บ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  ยูซี่นะฮะ น่าสนใจ Hunting Rifle ก็ถือว่าเป็นปืนที่ดีว่าผมว่าเป็นปืนดีๆนะครับผมแต่ มันยิงช้านะ คือถ้ามันไม่ยิงทะลุเนี่ยมันก็ ความสามารถมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นครับ เฮ้ยรัวดีโอ้ โอ้ เฮ้ยดีมากว้าว ใช้ได้เลย อุ้ยมีนักโทษเริ่มมีนักโทษมาแล้ว เรื่องเหลือง โอเคครับ UC ถือว่า เกรดเลย M4A1 กองแฝกผมต้องเก็บไว้ยามฉุกเฉินนะ โอ้โหเสียงแน่นมาก ชักแม็ก ไปไกลๆไม่ได้แล้ว มันเข้าไปชิด รับไม่ได้ ลุง สวย แม่นมาก sniper ต่อต้านเอาไว้ทุกคน ทุกคนทำได้ดี ปืนนี้ก็ดีนะ ส่วนน้อยไปนิดนึง ไม่ได้ปืนรอบนี้ โอเค คงเซตนี้แหละดีละนะครับ ไป อุ้ยหน่วยสวัสดมา โอ้ไม่ไหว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 เปลี่ยนเยอะละ ต้องลูกซองจริงครับไม่ทัน เมื่อกี้วิ่งกันมาแบบ รึบรับเลยอะ ตัววิ่งเริ่มเยอะแล้วครับ ก็พอก็อาวุธต่อ AK นะฮะ มาลองดู น่าจะแรงนะ โหแต่กระสุนกระจายมากครับ มีเสียงที่ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์นะครับปืนนี้ <laughs> Let's go ได้อยู่ได้อยู่ สวย sniper ตาย ตัวใส่ก่อนนี่อันตรายครับ เล่นหัวไว้ก่อน สวย ไม่ต้องซ่อมหรอกมั้ง โอ้ ไม่เจอ โอเคครับแรงครับ เริ่มดิ เสียงค่อนข้างเป็นอะไรที่ ASMR หูมากนะ ไป ไป สวย Beautiful มาก ต้อมหนึ่ง ยัดทุกเวลาให้กับการหาอาวุธ ปาเลต nice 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 ไปครับผมยังต้องให้ ต้องแฝกดีนะ โอ้ my god เดี๋ยว อุ้ยเสียง ระเบิดอะระเบิดหูอะโอ้โห ASMR หูครับ ภาพ เรียกว่ายิงทีสามตัวครับ ไปเลยครับซอมบี้ สี่ครับ <laughs> เรียกว่ากวาดทั้งแผงอะ หายทั้งแผงครับ กระจาย เอ้าล่วง มันหลุด ไอ้นี่มันหลุด หัวหน่อยหัวหน่อย เต็มทุกอย่างเต็มครับ เอาละดังนั้นทุกคน พักผ่อน เอาเลย ไปเหมือนเดิมแค่นี้แหละ คืนนี้จะมาเรานะนี่ ปาบ หัวระเบิดปาบ พี่อ้วน เอาพี่อ้วนก่อน พี่อ้วนก็พี่อ้วนเดี๋ยว สารนะ สารเธอมาแล้วครับ พี่อ้วนพี่อ้วนเอ้ย หัวดิ เอาให้ตาย ตาย ยิงขาทะลุหัวครับน้องๆนี่ คืนนี้คือรุนแรงจริงครับ โอเค ไปต่อครับ ตาย ไม่ต้องเข้ามานะครับ หัว ขอหัวเน้นๆหน่อย พยายามขอ เอาหัวเน้นๆนี่ ปิว yes สวย กระแลบแบบ เอาละทุกคนไปนอน พักผ่อนได้จ้า อุ้ยตัวตลกนี่ เอ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง อย่าวิ่ง วิ่งทำไม ขอหัวไม่ได้ ได้อยู่เว้ย ระเบิดศีรษะ ระเบิดหนังศีรษะนี่ ทหารก็ทหารดี ทะลุหมวกอ่ะปืนแรงมาก ตาย อุ้ยหมวกกันกระสุนนี้ได้เหรอวะ ของทหาร โอเค มา ปึ้ง ปึ้ง ไป ต่ำนิดนึง ต่ำไป <laughs> มันมีส่วนที่มันเปิดหน้าออกมานิดเดียวเอง อันนี้ก็ได้ ไม่ไหวละ อุ้ยคืนนี้หนักว่ะ เดี๋ยว ตัวอ้วนวิ่งมันเยอะมากนะ คนอ้วนวิ่งอ่ะ เปลี่ยน เมื่อกี้เยอะเกินไปผมไม่รู้ว่าจะคุมสถานการณ์ได้ไหมเดี๋ยวลูกซองก่อน กันไว้กัน <laughs> คือ ไม่ไง นี่ไม่ผล เงื้อมมือ อ่ะยิงขาก็ได้เว้ยไม่ใช่ ลูกซองเนี่ยครับ อ่ะ จอเลยอ่ะ เฮ้ย มีทหารมาช่วยเรา เรารอดแล้วเพื่อน ยินดีด้วยนะคุณเอาชีวิตได้ถึง20 วันนะ ตอนกลางคืน แล้วจะไปไหนต่อใครรู้มันคือวันใหม่ นะครับเอาล่ะนะครับผม เรา The Last Stand นะครับผมในภาคที่1ก็ขอจบว่าไปที่เท่านี้ก่อนแล้วกันก็อย่าลืมกดไลค์นะผมติดตามคลิปต่อไปกด subscribe ไว้ได้นะครับผมรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะมีคอมเมนต์ให้ก็พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ